คุณว่าคุณใช้เงินซื้ออะไรบ้าง
ล้อแม็กเนี่ยที่ติดเพชรมันหลุดแม็กทองแม็กทองอ่าเพชรเยอะๆโอ้ยกี่ล้านก็จ่ายได้
อืม รวย
เว้ยอ่าผู้ไทยได้สั่งแพนด้าหน่อยเบื่อหมาแล้ว
รวยสุดๆ
เธอบอกว่าเธอก็เธอโอ้โห สบายเฮียซื้อ
ซื้ออีก ไอ้รวยเอ้ย
โอ้โหเพชรเพชรที่หลุดจากแม็กเอามาทำแหวนให้น้องเขาหน่อยดิ ป่ารวยป่ารวย แอร์เมสไปเลือกเอาเลยลูกหนังจระเข้เอ้ยตัวเงินทองก็ได้ เอารถไฟฟ้ามาจอดหน้าบ้านน้องแนนซี่เลยนะทำทางให้เรียบร้อยเลยเข้าออกเข้าออกทุกวันวิ่งกันแรงๆเลยเฮียรวยเฮียซื้อซื้อซื้อหมดเอา
ยัง ยัง
หมดเลยจะอะไรบอก
ยังซื้ออีก
ฮัลโหล
แล้วสมองล่ะ เคยซื้ออะไรดูแลมั่งเปล่า ซื้ออะไรก็ซื้อได้ ซื้อแค่เนี้ย ซื้อไม่ได้ กระจกนิรภัย Commy ติดมือถือไว้ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าสมอง